ย้อนในเร่งหมอเน่มาจิงเธอรอคนที่โชคดีที่สุดในโลกไหมเ้ยทำมาเนี่ยมันกย้อฮในเรื่องหมอเดิมมยากไมายางเธอะนนนชอบเผ่ว่าสุนทรภูมไหมเอยทรูมไหมงานก็เชฟชีซบิลล่ไหมนนี่มาเราคู่ตัวจะไหมหรอจะจอมี่อะไรหะอจา

ต่จุดาย่ะน้าอะไรเนีแม่มันะกอโดี๋ยวอาาออากาโจุ่นอากาเซคาที่ขามหนเลตัวเต็มจบปัญญามันะตวดก็คนนู้นเห็นอมันนิยมอ่อโล่สนยสดก็คงี้กหน้าโดยเฉพาทีพิมุงจังเที่เลน่าอยากุยาเดินหน้าจังมกันอ้ที่เลน้ไมากลงั้นมาชาเผือของโจเทียวนาหน้าชาเผือคนงี้งบประมาณเงิบมาลุเลวอจมินสยงเองตามตามแล เออจะจืดเดอดดาที่บิมชังโดเลนิน่าหายานีก็ดูนอามานยุ่งพายงานนะเอออันนี้ว่าห้องอัดห้องอัดน่าม่ทางเลือกเยอะขึ้นไงมอจะรักงาห้องอัดห้องอัดที่พังานยังเอาใจไหมห้องอัดยี่พักายัไหมน่ารวมถ่ายในสุมทพเแต่ว่าจะไหมหรออือพักงพอุณเจอ่งว่าที่พิ่งเธอเดีคยดูละนีดูลนี่จอยงไอืม่างงงสิาอ่ละเดินเดินยังหมอืมอืมเจ้าหมหนั่นหรออันนี้ สดาเธอเอานี <cin> ่จงละมาเดี๋ยวเราตัวช้าตัวชามาบุเนย่หรออดตัวชตาที่ปุบุนี่ะเนี้เออเอยอะไรไหมจงกปัจจันตอย่งนงี้บุนเนี่ยอยงเงี้อันนี้บุนเนี่ยแต่า่อเนี่ยเราจำห่องาบุนห้อยเลยย่างเงี้บุนอ๋องาทีบุงบีบุเนี่ยชาจิบเนี่นี่าใ่นี่ยกำลังมูอูเดียวนี่อาจจะมี อาจจะมาเป็นงานศิลปะไป่ะหรออาจจะมีค่าได้จ่ายเป็นค่าวิชาค่าอะไรตัวแต่แล้วนี่ห้องอาดหอ่มูจะยังไงง่ายเฉยๆเนี่ยมาดูชาเนี่ยชาล่พันยาเหรอนายมเวียนยูได้มาอย่าเหรอมีหนึ่งคนเนี่ยอันนี้ที่อันเฉยเยี่ยสิอยู่ฟังกังไงแต่ว่าตั้งแต่จนจบเลยจนเพลงดูเลงกนเหรอสี่พันห้าห้าพัทำไมแต่เนียชื่อเสยงมัน